ถ้าเรารักในสิ่งที่เราทำแล้วไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม สิ่งแรกที่เราจะได้รับนั่นก็คือความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฝนทิพย์ไอริสโครเชต์ โครเชต์ง่ายๆสไตล์ฝนทิพย์นะคะ พี่น้องคะวันนี้มี เอ่อโมทีฟตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่จะทำเสื้ออัญชันรุจี ซึ่งยัง สะสมโมทีฟยังไม่ครบนะคะ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งใน ชิ้นงาน ของตัวเสื้อนะคะ ของเสื้ออัญชันรุจี เป็นโมทีฟอีกชิ้นหนึ่ง เป็นโมทีฟชิ้นที่สามแล้วนะคะพี่น้อง ก็ตัวนี้จะเลือกใช้โมทีฟสักประมาณสัก ห้า ห้าหกโมทีฟนะ ห้าหกอัน ห้าหกแบบนะ เดี๋ยวเรามาขึ้น ขึ้นต้นกันเลยนะคะ ไหมก็จะใช้ เบอร์สิบหก สองเส้นควบนะคะ แล้วก็เข็ม ขนาดหัวก็ หนึ่งจุดห้าศูนย์ มิลลิเมตร เหมือนเดิมค่ะ ไหมก็ใช้ไหมซัมเมอร์ทั่วไปนี่นะคะ ทีนี้ให้เราเริ่มต้นเลยนะ เริ่มต้นก็จะพันหัวนิ้วโป้งเรา <laughs> เหมือนเดิมนะคะ พันไปทั้งหมดแปด สักหกรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก พอเราได้หกแล้วให้เราสอดเข็มไป แล้วดึงขึ้นมานะคะ ดึงกลับอีกทีหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวมันจะหลุด จับไว้ก่อนนะ แล้วดึงกลับ เหมือนกับว่าเราล็อกไหมไว้นะคะ ล็อกแบบนี้นะ แล้วก็ถัก X ให้รอบ โดยรอบเลยนะ อันนี้ไม่ได้นับนะคะ เราถักให้รอบเลย ถัก X ไปให้รอบนะคะ เราถัก X มาครบรอบแล้วให้เราจิ้มตรงนี้ค่ะ ในหลักแรก แล้วก็ดึงสี่ติดกัน โซ่หนึ่ง นี่นะคะ พอเราได้โซ่หนึ่งแล้วให้จิ้ม จิ้ม เอ่อ ถักถอยหลังนะคะ จิ้มไปค่ะ เราจะถักแบบนี้นะคะ ถักถอยหลังไปโดยรอบเลยนะคะ เราถักถอยหลังมาได้ครบรอบแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็ปล่อยเข็มออก จิ้มในหลักแรกนะคะ ดึงห่วงไหมเนี่ยลงไปด้านหลัง นี่นะคะ แล้วก็ล็อกไว้ก่อน พอเราได้ล็อกไว้แบบนี้แล้วก็ถักโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันแรกเราจะไม่นับนะคะ ให้เรากะระยะนะ ช่างกะมาอีกแล้วค่ะ กะระยะลงตรงไหนแล้วก็ให้จิ้ม จิ้มแล้วงัดมาอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ X โซ่ห้า สี่ ห้า วนโดยรอบนะคะ โดยรอบนี้เราก็จะได้ประมาณสักห้าห่วงนะ ก็แบ่งยังไงก็ได้นะคะ ให้ได้ครบห้าห่วง สาม สี่ ห้า ห้าห่วงโซ่นะคะทุกคน นะ เราก็จะเห็นว่ามันจะลงตัวพอดีนะ สี่ ห้า นะ อันนี้ก็เหลือก็จิ้ม ก็ใช้โซ่กะระยะ หรือจะนับจริงๆก็จะเราจะจิ้มเว้นไปประมาณสักสี่โซ่ ไอ้สี่ช่องนะคะ แต่ทีนี้อันเนี้ยมันจะนับยากหน่อยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ลงช่องที่ห้า ถ้าจะนับก็นับแบบนี้ก็ได้ แต่ทีนี้ว่ามันจะนับยากกว่าปกตินิดนึง อ่า อันนี้ก็ลงตรงจุดเดิม บางทีเราจะสับสนเองนะคะ ว่าเออนับช่องไหนดี เพราะมันจะเป็นช่องเล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ อ่า พอเราได้ครบห้าห่วงนะคะ ห่วงที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าห่วงแล้ว ให้เราจิ้ม C ตรงนี้ค่ะ C ย้ายห่วงมา แล้วก็โซ่สอง นะคะ พันหัวเข็มลงในช่องนี้ทั้งหมดเจ็ดหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็โซ่หนึ่ง พลิกกลับมาค่ะ แล้วให้ X นะคะ ลงช่องต่อช่องนะ X ลงไปทุกช่องเลยค่ะ แล้วก็ตรงโซ่ตรงนี้ด้วย สุดท้าย เราก็จะได้ทั้งหมด แปด เอ็กซ์ นะคะ ต่อด้วยโซ่สอง แล้วก็พลิกงานกลับ พลิกกลับอย่างนี้นะคะ พันหัวเข็มนะ พอหนึ่งคอ หรือว่าตัว F เนี่ยลงช่องละสองหลัก เนี่ยค่ะ ช่องละสองหลักนะลงไปนะคะ ช่องละสองหลัก แล้วก็โซ่สอง จิ้มย้อนลงมานะคะ X ค่ะ แล้วก็ X อีกครั้งหนึ่ง แล้วโซ่สอง แล้วก็จิ้ม C ค่ะ C ในห่วงนี้นะคะ เราได้หนึ่งกลีบแล้วเราไปต่อก็ C ในช่องถัดมา ขึ้นด้วยโซ่สอง อ่า อันนี้เราได้หนึ่งกลีบแล้วนะคะทุกคน เราก็จะไปต่อ ไปต่อแล้วก็ทำเหมือนเดิม ถัก F ลงไป หรือพอหนึ่งคอเนี่ยทั้งหมดเจ็ดหลักนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็โซ่หนึ่ง พอเราได้โซ่หนึ่ง เราพลิกงานกลับมา จิ้ม X ช่องต่อช่อง ทุกกลีบเราทำเหมือนกันนะคะ โซ่สอง พลิกงานกลับมา ช่องนี้เรายังไม่ลงนะ ที่ติดกับโซ่นี้ เราลงช่องถัดมา ช่องละสองหลัก ลงช่องละสองหลักแบบนี้นะคะ อ่า นิ้วสุดท้าย แล้วก็โซ่สอง โซ่สองย้อนลงกลับลงมาจิ้มตรงนี้ค่ะ แล้วก็จิ้ม แล้วก็โซ่สองเหมือนเดิม จิ้มในช่องนี้นะคะ C ใช้ C นะคะ เราไม่ใช้ X นะ แล้วก็เลื่อนห่วงมา C ในช่องถัดมา โซ่สอง เดี๋ยวเราจะไปต่อกลีบที่สามนะคะ เราถักมาถึงกลีบที่ห้า กลีบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ไปต่อเหมือนเดิมค่ะ ถัก F ไปเจ็ดหลัก เดี๋ยวเราจะมาจบ จบงานด้วยกันนะ สี่แล้วอ่ะ ห้า หก เจ็ด โซ่หนึ่ง พลิกกลับ เหมือน เหมือนเดิมค่ะ ทุกกีบอะเราถักเหมือนกันหมดเลย อันนี้ง่ายที่สุดเลยนะคะ เราจะลองทำงานแบบสไตล์นี้ดูบ้างนะ การเลือกดอกเลือก เอ่อ โมทีฟเลือกใบส่วนประกอบต่างๆเนี่ยอยู่ที่ใจเราชอบนะคะ พลิกกลับมา เราสามารถจะใส่ลงไปตามจินตนาการของเราได้ ไม่มีขีดจำกัดนะคะพี่น้อง เราชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้น คือสไตล์ใครสไตล์ท่านนะคะ เลือกเอาตามที่เราใจเราชอบอันนี้กลีบสุดท้ายแล้วนะ แล้วเดี๋ยวจะจบงานด้วยกันนะ มันถักไวมากเลยค่ะ แล้วก็ทำง่ายเสร็จเร็ว ออกมาก็สวยงามนะคะ จิ้มลง X แล้วก็ X ตรงนี้ครั้งหนึ่ง โซ่สอง ตรงนี้ก็สี่ สี่แล้วก็ดึงอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่เราตัดไหมได้แล้วนะคะ เราได้ดอกไม้ของเราแล้วนะ ส่วนประกอบของเอ่อเสื้ออัญชันรุจีนะคะ ก็เก็บไหมไปด้านหลังนะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ก็ครั้งที่สาม ที่เหลือก็ตัดทิ้งไปค่ะ แค่นี้เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ส่วนประกอบโมทีฟเสื้ออัญชันรุจี นี่ได้แล้วค่ะพี่น้อง สวยงามดีนะคะ ทำง่ายถักไวด้วยค่ะ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ